สวัสดีครับ ผมดำนะครับ ต่อจากเมื่อเช้าครับ ตอนนี้รถได้ทำการปรับที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะพาให้มาดูแปลงที่9เลยนะครับ เริ่มจากแปลง9ไร่ตรงนี้ที่ปรับเมื่อเช้ามีอยู่9ประมาณ9ไร่ถึง10ไร่นะครับ เนี่ยครับ ปรับแล้ว จะเริ่มตั้งแต่ท้ายเลยนะครับ ไร่ที่9นะครับ ฝั่งซ้ายมือนี่ก็จะเป็น ถนนสาธารณะครับ แล้วก็ ฝั่งขวาก็จะเป็นนา ที่ว่างเปล่านะครับ อันนี้ปรับแล้วครับ ปรับสภาพหน้าดินแล้วนะครับ นะครับ นู่นแหละครับ อย่ารถไถนะครับ สุดนู่นแหละครับ ก็สวยนะ ปรับแล้วก็สวยดูดีนะครับ ถ้าใครชอบหรือสนใจก็ลองเข้ามาดูกันนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย บ่ายแล้วนี่จะเย็นแล้วนะครับ ลองแวะเข้ามาดูพอดีเขาปรับเสร็จหมดแล้ว ฝั่งซ้ายมือนู่นเป็นถนนสาธารณะ อันนี้เราน่าจะอยู่ประมาณ ล็อกที่8แล้วนะครับ เนี่ยที่ผมยืนอยู่นี่ ล็อกที่8ตรงเป็นเส้นตรงอย่างเดียวเลยครับ ไม่มีเว้าไม่มีอะไรเลย ที่สวยครับพอปรับแล้วสวย อยู่ที่แห่งนี้อยู่ที่ หนองราชวัตรนะครับตำบลหนองราชวัตร อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ถ้าสนใจเลย สอบถามก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ คลิปแรก ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับ หาที่ที่สวยๆให้ลูกค้าทุกท่านที่อยากได้ที่ ที่เอามาพักผ่อน บางทีอายุ40-50แล้วเราอยากออกจากงานแล้วก็มาซื้อไว้ทิ้งครับ เป็นบ้านพัก แถบขวานู่นก็นู่นครับ เต็มแล้ว เต็มหมดครับ อันนี้ที่นี่ประมาณล็อก7แล้วครับล็อก7แปะ สวยที่ใช้ได้ครับ ปรับสภาพได้ใช้ได้ ราคาก็ไร่ละ 350,000 บาทครับ 350,000 บาท ไม่แพงนะปานกลางครับ เพราะที่เขาสวยจริงๆมีถนน ด้านหน้า ด้านข้าง เป็นถนนสาธารณะ ข้างหน้าก็จะเป็นคอนกรีตอีกหน่อยก็ลาดยางแล้วครับ อย่างที่ ให้ดูเมื่อเช้าหนึ่งรอบ อันนี้ปรับสภาพแล้ว อันนี้น่าจะอยู่ประมาณล็อก6นะครับ ล็อก6อีกไม่กี่วันนี้เขาน่าจะลงเสาไฟฟ้าแล้วนะครับ น่าจะลงเสาไฟฟ้าแล้วล่ะเพราะเขาเอาต้นยูคาออกหมดแล้ว ติดกับถนน การไฟฟ้าน่าจะ มาอาทิตย์หน้าหรือ2 อาทิตย์เนี่ยประมาณนั้นแหละครับ6 5 4 3 2 1นะครับ ยาวไปเลยครับ ตามสภาพครับ ที่ใช้ได้สวย เดี๋ยวแปลงหน้าเดี๋ยวผมจะหาที่แบบคล้ายๆแบบเนี้ยสวยๆแบบเนี้ย มาให้ดูกันมาชมกัน เผื่ออยากได้ ให้ลูกหลาน หรืออยากจะแบบ บั้นปลายชีวิตอยากมาอยู่แบบ ธรรมชาตินะครับ ก็ มาหาซื้อได้ครับแถวสุพรรณบุรีนี่แหละเยอะแยะครับ สุพรรณบุรีอุดมสมบูรณ์ครับ น้ำดี ถนนดี ไฟฟ้าดีประปาดีครับ ต้องสุพรรณบุรีครับ ใช้ได้ รถกลับหมดแล้วเสร็จงานแล้วเขากลับหมดแล้ว ครับผม ถ้าชอบหรืออะไรก็ติดต่อมาครับ สนใจก็ติดต่อมา ข้างหน้านู่นเป็นถนนคอนกรีตนะครับมีเสาไฟอยู่ข้างหน้า ออกได้ตำบลดอนเจดีออกได้ตำบลหนองยาไซออกได้หมดนะครับทางเส้นนี้ มือมันจะสั่นหน่อยนะครับ เพราะที่ตะปุบตะปับด้วยใช้โทรศัพท์มือถือไม่ใช่ได้ไม่ได้ใช้กล้องนะครับมือใหม่ครับ แต่อยากให้ได้ชมกัน ครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อันนี้ที่แปลงแรกเลยแปลงที่หนึ่ง แปลงที่หนึ่งนี่จะสวย เข้าออกได้สองทาง นะครับแต่แปลงที่หนึ่งได้ข่าวว่าเขา เอาไปแล้วนะ เมื่อเช้า เขาซื้อไปแล้วครับแปลงที่หนึ่ง เห็น เจ้าของที่เขาบอกนะครับแปลงที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วครับ ก็เหลืออีกน่าจะเหลืออีก8แปลงนะครับ8แปลงก็ ไร่ละแปลง เท่ากับ8ไร่นะครับประมาณนั้น ครับผม บรรยากาศครับรอบๆข้างหน้านี่เป็นคูน้ำครับ คูน้ำ ฝั่งซ้ายนู่นก็เป็นเหมือง ครับผม โอเคครับ นี่ครับ สภาพถนนสภาพ ที่ สวยงามครับผมใช้ได้ 90% นะครับ ความสวยงาม ของที่แปลงนี้นะครับ สนใจก็ ติดต่อเข้ามานะครับ เดี๋ยวดำจะจัดหาที่สวยๆงามๆแบบนี้ เอามาลงให้ดูอีกสักคลิปสองคลิปนะครับ ถ้ามีกำลังใจดีๆให้ผมผมก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ